นั่นก็คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขาคือมาร์ตินซูบิเมนดี้ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ 60 ล้านยูโร หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแม่งแพงลิเวอร์พูลจ่ายไม่ไหวอะไร แต่ผมว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะเลยนะครับ 60 เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าหน่วยมันเป็นยูโรนะมันไม่ใช่ปอนด์ซึ่ง 60 ล้านปอนด์ผมก็ไม่ได้แพงด้วยสำหรับกองกลางเกรดนี้และลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทนะครับถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก็บกระสุนมาเต็มที่ 60 ล้านยูโรเนี่ยมันเท่ากับ 51 ล้านปอนด์เองนะฤดูกาลที่แล้วยังจะล่อลาเวีย 60 ล้านปอนด์เลยจำได้ไหมซัดราคาขึ้นมาไล่มาตั้งแต่ 20 30 40 45 ยังซัดไกเซโดอยู่เลย จนมาไกเซโดไม่ได้ลาเวียไม่ได้ปุ๊บก็ไปเอาเอนโดมา 18 ล้านใช่ไหมถ้าคุณพร้อมทุ่มไกเซโด100 กว่าล้านนะครับแล้วคุณใช้ไปแค่ 18 ล้านเนี่ยพอมาซีซั่นนี้ยังไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับมันก็ถามว่าในคลังลิเวอร์พูลผมว่ามันซื้อได้อยู่แล้ว 51 ล้านปอนด์ใช่ไหมครับจ่ายสดได้ทันทีไม่น่าจะมีปัญหา ทีนี้มันก็เหลือที่ตัวนักเตะแหละแค่ลิเวอร์พูลยื่น 51 ล้านปอนด์เนี่ยโซเซียดัดไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแล้วนะครับก็เหลือที่ตัวนักเตะซึ่งเมื่อวานเราก็คุยกันว่ามันก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ของริชาร์ดฮิวนะครับเพราะว่าริชาร์ดฮิวเนี่ยเขา มีความสัมพันธ์ดีกับเอเย่นเพราะว่าเขาเคยดึงตัวอันโดนีอิราโอล่าจากราโยบาเยกาโนมาคุมบอลมัดแล้วอันโดนีอิราโอล่ามีเอเย่นนะครับชื่อว่าอินากิบาเนสซึ่งก็เป็นเอเย่นคนเดียวมาตินซูบิเมนดี้เพราะฉะนั้นก็เลยเจรจานะพอมาวันนี้มันก็เหมือนกับริวโซเซียดาดโต้ออกมาแค่นั้นเองนะครับซึ่งมันก็มาจากพอจอยส์นะครับออกมารายงานว่าริวโซเซียดาดเนี่ยพยายามที่จะไปกล่อมมาตินซูบิเมนดี้นะครับไม่ให้ย้ายมาลิเวอร์พูลก็คือพูดง่ายๆไปกล่อมมาตินซูบิเมนดี้นะให้ปฏิเสธลิเวอร์พูลโดยที่ลงไว้ที่หน้าเว็บไซต์ The Times เลยเพราะพอจอยเป็นนักข่าวของ The Times นะครับเขาก็คือด้วยเคสเนี้ยโซเซียดาดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแล้ว ยกเว้นกล่อมนักเตะนะครับกล่อมนักเตะเท่านั้นก็พูดง่ายๆก็พยายามที่จะบอกให้ปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าโซเซียดาดเนี่ยใช้วิธีกล่อมยังไง แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าซูบิเมนดี้ตัดสินใจยังไง ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์กันเนี่ยส่วนใหญ่นะเวลาจะกล่อมนักเตะไม่ให้ย้ายเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่เคสเคสแรกคือมอบบทบาทตัวสำคัญในทีมให้แต่ซูบิเมนดี้มันก็เป็นตัวสำคัญที่สุดในแดนกลางของโซเซียดาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยตัดไปได้เลยคือซูบิเมนดี้มันก็ star สุดในโซเซียดาดชุดนี้แล้วอ่ะไม่ใช่ตัวหลักหรอกแต่ก็ตัว rotation ตัวสำคัญน่ะแชมป์ยูโรถูกไหมครับเขาเป็นตัวสำรองเบอร์แรกของโรดี้ถ้าเขาจะเปลี่ยนกลางเปลี่ยนโรดี้ออกเขาเอาซูบิเมนดี้ลงมาก่อนนะครับบวกกับก็เป็นตัวหลักของโซเซียดาดที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการให้ความสำคัญเพิ่มเนี่ยน่าจะตัดทิ้งไปนะครับกรณีที่ 2 ก็คือ up ค่าเหนื่อยต่อสัญญา up ค่าเหนื่อยซึ่งซูบิเมนดี้เนี่ยค่าเหนื่อยก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็ประมาณ 57,000 เองมั้งนะครับแต่ริวโซเซียดก็ไม่ใช่ทีมที่เงินถุงเงินถังขนาดนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าต่อให้ต่อสัญญา up ค่าเหนื่อยเนี่ยก็ไม่น่าจะเยอะเท่าที่ลิเวอร์พูลจะให้ย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงได้ค่าเหนื่อยอาจจะเยอะกว่าต่อสัญญาโซเซียดาดแน่ๆนะครับก็เลยไม่คิดว่าอันเนี้ยอาจเคสเนี้ยจะ ส่งผลยังไงกรณีที่3มอบตำแหน่งกัปตันทีมให้ซึ่งกัปตันทีมปัจจุบันของเรอัลโซเซียดัดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสตาร์ของทีมเหมือนกันคือมิเกลโอยาซาบาลนะครับก็ตัวหลักแชมป์ยูโรเหมือนกันสถานะเดียวกับซูบิเมนดี้เลยคือถ้าจะเปลี่ยนแนวรุกอะสเปนอะก็โอยาซาบาลเนี่ยเป็นตัวเลือกแรกแล้วเขาจะเปลี่ยนยามาลหรือนิโก้หรือโมราต้าออกเพราะฉะนั้นผมพูดจริงๆนะแม่งยังไม่เห็นหนทางที่จะลังได้เลยเข้าใจไหมนะครับยกเว้นเขาจะไม่อยากย้ายมาอังกฤษจริงๆซึ่งข่าวไม่ได้บอกว่าแบบแอนตี้ขนาดนั้นนะถูกไหมถ้าใครดูบอลนานๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาจะลังนักเตะเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับให้ความสำคัญในทีมเพิ่มซึ่งซูบิเมนดี้มันก็เป็นตัวหลักสุดในแดนกลางอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับให้กัปตันทีมก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันก็โอยาซาบาวย้ายอ่ะถูกป่ะโอยาซาบาวมันก็สำคัญไม่ต่างซูบิเมนดี้อ่ะแล้วก็สตาร์ในทีมเหมือนกันหรืออัพค่าเหนื่อยก็ไม่น่าเท่าที่ลิเวอร์พูลจะให้ดูแล้วมันลังยากนะครับมันแค่ตอนนี้มันแค่บอกว่าโซเซียดัดเนี่ยจะพยายามมีความพยายามจะกล่อมให้ซูบิเมนดี้อยู่ต่อนะครับแต่ที่เราต้องตั้งข้อสังเกตนิดนึงคือตอนนี้เรอัลโซเซียดัดเนี่ยเขาจะมีข่าวจะปล่อยกองกลาง2คนใช่ไหมที่มีข่าวลือๆเลยว่าจะย้ายคือมิเกลเมริโนกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ใช่ไหมที่ต้องตั้งข้อสังเกตและระวังคืออะไรครับเกมนัดต่อไปเนี่ยเรอัลโซเซียดัดเนี่ยจะอุ่นเครื่องวันที่10นี้กับยูนิโอนเบอร์ลินซึ่งมิเกลเมริโนที่มีข่าวจะย้ายไปอาร์เซนอลและใกล้มากแล้วเนี่ยไม่ถูกเรียกติดทีมนะครับในนัดอุ่นเครื่องกับยูนิโอนเบอร์ลินนะครับแต่มาร์ตินซูบิเมนดี้ถูกเรียกติดทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงระยะห่างของ2ดีลนี้นะว่าไอ้มิเกลเมริโนเนี่ยใกล้มากแล้วเพราะว่าถ้าเราตามข่าวย้ายตัวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนักเตะที่ตกลงทุกอย่างหมดแล้วกำลังจะย้ายแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้อุ่นเครื่องแล้วนะเพราะเขากลัวเจ็บใช่ไหมซึ่งเมริโนเนี่ยชัดเจนมากว่าใกล้ย้ายอาร์เซนอลแล้วเขาไม่เรียกติดทีมแต่ว่าซูบิเมนดี้เขายังเรียกไปอุ่นเครื่องอยู่แต่ถามว่าแปลกไหมก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนี่ถูกไหมมันก็ไม่แปลกเหมือนเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยสำหรับผมนะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เอ็นเอียงไปทางว่าจะไม่ไปหรือจะมาเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปซึ่งผมว่าดีลนี้ไม่ยืดเยื้อหรอกถ้าโซเซียดัดกล่อมได้เนี่ยอีกไม่นานซูบิเมนดี้มันก็คงจะออกมาแถลงอะนะครับ feel แบบชาบี้ลองโซ่ออกมาแถลงอะว่าอยู่เลเวอร์คูเซ่นต่อเนี่ยอย่างนั้นนะครับหรือถ้าโซเซียดัดเจรจาไม่สำเร็จลิเวอร์พูลก็จ่ายค่าฉีก60ล้านยูโรและดีลก็น่าจะเดินอย่างรวดเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงก็บินไปตรวจร่างกายแล้วถูกไหมมันก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ